ผู้หญิงคนนี้ไขปริศนาคดีฆาตกรรมด้วยดอกไม้ นี่คือคดีฆาตกรรมที่น่าสนใจที่สุดในช่วงเวลานี้ ใครฆ่าโอมกันแน่ สสชื่อดังคนหนึ่ง โอมอนุสรณ์เอื้อเทพา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับลิสาและลิสาตั้งสินทรัพย์ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน โอมเนี่ยถูกฆาตกรรมเสียชีวิตในสตูดอกไม้ จุดที่น่าสงสัยของคดีเนี่ยบอกว่ามีเยอะมากจริงๆนะ เรื่องการเมือง เรื่องครอบครัว ปัญหาระหว่างตระกูล หรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆที่แฝงอยู่ในนี้ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะคือซีรีส์ของ Netflix ที่เพิ่งเข้าฉายวันนี้ ถ้าใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนบอกเลยเรื่องนี้ห้ามพลาด อารมณ์แนวๆแบบ Knife Out แต่ปรับ mood and tone นิดนึงไปเป็นสไตล์แบบสืบสันดาน Netflix ก็จะมีความแบบ นะนิดๆนึง แต่ว่านี่เป็นซีรีส์ที่น่าดูที่สุดของเดือนนี้เลย เพิ่งได้ดูไปไม่กี่ตอนก็ต้องบอกว่ารีบมาทำคลิปก่อนเลยดีกว่า เพราะมันสนุกมากปมตัวละครเยอะมาก อยากมีคนเมาท์ด้วย น่าสงสัยทุกตัวละครแม้กระทั่งนางเอกของเรื่อง เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องดูห้ามพลาด แอบกระซิบไว้นิดนึงนะว่า ตอนนี้อินกับเรื่องนี้มากตั้งแต่ไปงาน Exclusive Event ที่ Netflix จัด ถ้าอยากรู้ว่าอีเวนต์สุด Exclusive นั้นเป็นยังไง มาตามดูกันได้ในช่องนะครับ แต่วันนี้รีบไปดูกันก่อนจะได้กลับมาคุยกันรู้เรื่องกับดาหลาบุปผาฆาตกรรม